สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ออกกฎหมายคุ้มครองนักช้อปออนไลน์ ใช้มาตรการส่งดี ให้คนทำธุรกิจขนส่งสินค้า ต้องระบุรายละเอียด ชื่อผู้รับเงิน แกะดูสินค้าก่อนจ่าย ขอเงินคืนใน 5 วัน เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ที่ผ่านมานางสาว จิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่ามีประชาชนจำนวนมาก สะท้อนความเดือดร้อนจากการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ หรือแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ มายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ หลายกรณีเช่น ผู้บริโภคไม่ได้สั่งซื้อสินค้า แต่มีพัสดุจัดส่งไปยังที่บ้าน โดยเรียกเก็บเงินที่จัดส่งปลายทาง และกรณีที่ผู้บริโภคสั่งซื้อสินค้าแล้วเกิดปัญหาในรูปแบบต่างๆ แต่กลับไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้ หรือติดต่อได้แต่ไม่ได้รับการแก้ไข นอกจากนี้ยังมีกรณีที่ผู้บริโภคเลือกชำระเงินค่าสินค้า โดยการเก็บเงินปลายทาง แต่เมื่อเกิดปัญหากลับไม่ได้รับเงินคืน เนื่องจากผู้ให้บริการขนส่งสินค้าให้เหตุผลว่าจ่ายเงินให้กับผู้ขายสินค้าไปแล้วทำให้ผู้บริโภคได้รับความเสียหาย เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้บริโภค ล่าสุดคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาภายใต้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค มีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทาง เป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงิน ซึ่งจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา ในเดือนกรกฎาคมนี้ กฎหมายฉบับนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้นักช็อปออนไลน์ โดยการใช้มาตรการส่งดี ให้ผู้ประกอบธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้า ต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ส่งสินค้าและผู้ประกอบธุรกิจ ชื่อสกุลผู้รับเงินพร้อมหมายเลขติดตามพัสดุ พร้อมกำหนดให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าถือเงินค่าสินค้าเป็นระยะเวลา 5 วันก่อนนำส่งเงินให้กับผู้ขาย เพื่อให้ผู้บริโภคมีโอกาสแจ้งเหตุที่ขอคืนสินค้าและขอเงินคืน นอกจากนี้ยังให้สิทธิผู้บริโภคสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้ โดยหากพบว่ามีปัญหาตามที่กล่าวมา ผู้บริโภคสามารถปฏิเสธการชำระเงินและไม่รับสินค้าได้ สรุปคือหากสั่งซื้อสินค้าที่เก็บเงินปลายทางและแกะดูสินค้าที่สั่งไม่ตรงปก ก็สามารถแจ้งไม่รับสินค้ากับพนักงานขนส่งได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารความรู้ดีๆ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีจ้า